หืมก็บ้านฉันที่หลังใหญ่ๆใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้ไงหืมกว่าจะมาได้ยายพนักงานซื่อบื้อ
เอ้า ก็คุณไม่ได้บอกให้ชัดเจนนี่คะว่าหลังไหน
พนักงานเกรดต่ำๆอย่างเธอฉันให้ลูกสาวฉันเคลียร์ออกได้สบาย
น้องดาววีคิดสมาย
ค่ะคุณแม่ มิมทำเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่ให้คุณแม่เซ็นแล้วก็รออนุมัติ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะคุณแม่ แล้วเจอกันนะคะ
หนูเอางานมาส่งค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยว เธอเหลืองานอีกเยอะไหมที่ยังไม่เสร็จ
เออหนูเหลืออยู่อีกงานเดียวค่ะผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ
มี ฉันจะขอแรงเธอเอาเอกสารนี้ไปส่งให้คุณแม่ฉันที่บ้านฉันหน่อย พอดีฉันมีคุยงานกับลูกค้าต่อ ฉันไม่สะดวกไป
แล้วจะให้หนูเอาไปส่งตอนไหนเหรอคะ
ก็ตอนนี้นะสิ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้นะคะผู้จัดการ
ไม่ได้ เธอต้องเอาไปส่งเดี๋ยวนี้ แล้วค่อยกลับมาทำงานของเธอต่อ
แต่ว่า
เอาไปสิ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้ รีบไปด้วยล่ะ คุณแม่ฉันรออยู่
ได้ค่ะผู้จัดการ
นี่เธอบอกว่าจะถึงจะถึงตั้งแต่บ่ายตอนนี้ยังไม่ถึงเลยอยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอหืมก็บ้านฉันที่หลังใหญ่ๆใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้ไงไม่รู้แหละถ้าเธอมาไม่ถูกฉันจะให้ลูกสาวฉันไล่เธอออกหืมกว่าจะมาได้ยายพนักงานซื่อบื้อ
เอ้า ก็คุณไม่ได้บอกให้ชัดเจนนี่คะว่าหลังไหน แล้วอีกอย่าง จี พี เอส มันก็ปักอยู่แค่หน้าหมู่บ้านด้วย ใครจะมาถูกล่ะคะ
นี่เธอกล้ายอกย้อนฉันเหรอฉันเป็นถึงแม่ผู้จัดการเจ้านายของเธอเลยนะระวังไว้เถอะทำอะไรไม่เข้าตาฉันมากๆจะตกงานไม่รู้ตัว
นี่คุณคะ เอกสารนี้สำคัญกับคุณมากไม่ใช่เหรอคะ ฉันอุตส่าห์เอามาให้ ขอบคุณสักคำก็ไม่มี
เอ๊ะเธอรู้ได้ยังไงว่าเอกสารนี้สำคัญกับฉันหรือว่าเธอแอบเปิดดูใช่ไหมไม่มีมารยาท
ฉันไม่ได้เปิดดูเอกสารของคุณนะคะ
โกหกเป็นแค่พนักงานสอดรู้สอดเห็นเรื่องของเจ้านายฉันจะบอกอะไรให้นะพนักงานเกรดต่ำๆอย่างเธอฉันให้ลูกสาวฉันเคลียร์ออกได้สบาย
อ๋อเหรอคะ คุณใหญ่มากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงมีสิทธิ์ไล่ใครออกก็ได้
หืมยายเด็กนี่
หยุดนะคะคุณแม่ คุณแม่จะทำอะไรของคุณแม่คะ
บีมมาห้ามแม่ทำไมลูกแม่จะสั่งสอนยายพนักงานปากเก่งคนนี้
ไหนคะ คุณแม่คะ เขาไม่ใช่พนักงานค่ะ
ไม่ใช่พนักงานแล้วเขาเป็นใครล่ะลูก
เขาเป็นประธานบริษัทที่เขาให้เรากู้เงินไงคะ
ประธานบริษัท
ใช่ค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะ ฉันนี่แหละประธานบริษัท
แล้วท่านประธานจะมาส่งเอกสารให้บีมทำไมคะ
ฮัลโหลจ้ะแม่ ฮะ ลื่นล้มในห้องน้ำ แล้วตอนนี้แม่เป็นอะไรมากไหม แล้วมีใครอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ทำยังไงดีล่ะแม่ หนูติดธุระสำคัญอยู่ด้วยละสิ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวหนูลองโทรหาน้องวันข้างบ้าน เผื่อให้น้องเขามาช่วยดูแลแม่ก่อน เสร็จงานแล้วเดี๋ยวหนูรีบตามไป แค่นี้ก่อนนะแม่
มีอะไรหรือเปล่าคุณลูกหมู
ท่านประธาน เออคือ แม่หนูเขาลื่นล้มในห้องน้ำนะคะ
ฮะ ลื่นล้ม แล้วทำไมเธอไม่รีบกลับไปดูแม่เธอล่ะ
หนูก็อยากไปค่ะ แต่ว่าหนูต้องเอาเอกสารไปส่งให้ผู้จัดการที่บ้านก่อน
เอกสารเหรอ งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันไปส่งให้ แล้วเธอรีบกลับไปดูแม่เธอก่อนดีกว่า
จะดีเหรอคะท่านประธาน
ไปเถอะ ฉันไปส่งได้ เธอส่ง location มาให้ฉันก็พอ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนคุณลูกหมู
คะ
คุณเอารถยนต์ฉันไปนะ เผื่อต้องพาแม่ไปโรงพยาบาล
แล้วท่านประธานจะไปยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวฉันเอามอไซค์บริษัทไป ไปเถอะ ไปได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ฉันขอโทษนะคะท่านประธานฉันไม่รู้จริงๆว่าเป็นท่านประธานนะคะ
ใช่ค่ะท่านประธานอย่าถือโทษโกรธคุณแม่บีมเลยนะคะ
ขอโทษตอนนี้มันไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เพราะฉันตัดสินใจไปแล้ว
ตัดสินใจ อะไรเหรอคะท่านประธาน
ฉันไม่อนุมัติให้พวกคุณกู้เงินกับบริษัทแล้ว
ท่านประธาน
ช่วยไม่ได้นะคะคุณบีม เพราะคุณแม่ของคุณทำนิสัยแย่ๆใส่ฉันก่อน
ท่านคะอย่าเลยนะคะสงสารพวกเราเถอะ
ฉันขอตัวนะคะ
ท่านคะ
ท่านประธานคะ
ท่านจะทำยังไงล่ะลูกอย่างนี้บ้านเราก็โดนยึดแน่ๆเลย
หนูจะไปรู้ไหมล่ะคะคุณแม่เพราะคุณแม่คนเดียวเลยไปพูดแบบนั้นใส่ท่านประธานอะ
เฮ้ยแล้วเราทำยังไงแล้วเราจะเอาบ้านที่ไหน อยู่
โถ จบตั้งปริญญาตรีมาทำอาชีพกวาดถนนเนี่ยนะทำหน้าทำตาให้มันดีๆหน่อยสิจ๊ะ
ลูกหมูแกจำไว้เลยนะว่าคนอย่างแกไม่มีทางเจริญหรอก
เพราะแค่อาชีพที่แกทำอยู่อ่ะ มันก็ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีมากพอแล้ว
จ้ะแม่ กินข้าวกินยาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูทำงานเสร็จหนูจะรีบกลับบ้านนะจ๊ะ รักแม่นะ แค่นี้นะแม่
โอ๊ยแม่ ว่าต้องทำงานหาเงินมาใช้จ่ายส่วนตัวของวานะ วาไม่มีเงินให้แม่ไปหาหมอหรอกกินยาพาราไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวก็หาย แค่นี้แหละแล้วก็ไม่ต้องโทรมาอีกนะหนูจะไปสมัครงาน
เยวา แกเป็นอะไรของแกเสียงดังไปถึงนอกรถเลย
ก็แม่ฉันนะสิบอกไม่สบายนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่สนใจหรอกแค่หางานทำก็เหนื่อยจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
เออเออเอาน่ะวันนี้ไปสมัครงานนะเว้ยแกอย่าเครียดดิ
ยายคนกวาดถนนนี่มาขวางทางพวกเราทำไมเนี่ย
โทษค่ะ ขอโทษทีค่ะ
นี่แกมายืนขวางหน้ารถฉันทำไม
หรือว่าแกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไง
เออฉันขอโทษจริงๆนะคะ พอดีฉันไม่ทันระวังนะคะ
ไม่ทันระวังเหรอ มีตาไม่คิดจะใช้บ้างเลยหรือไง หืมแกนี่มัน
เดี๋ยวก่อนวา ลูกหมู
คะ
ใช่เธอจริงๆด้วย
อ๋อที่แท้ก็ยายลูกหมูนี่เอง
วา นุก ใช่พวกเธอจริงๆด้วย
ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอเธอที่นี่
โถ จบตั้งปริญญาตรีมาทำอาชีพกวาดถนนเนี่ยนะ
ทำไมล่ะ ฉันทำอาชีพนี้ก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนนี่
พูดมาได้ไงว่าไม่แปลก ไม่มีอาชีพดีๆรองรับเธอแล้วล่ะสิ ถึงต้องมาทำงานแบบนี้
น่าสงสารลูกหมูนะนุก ดูอย่างระดับพวกฉันนี่จบมาก็มาสมัครงานบริษัทเอกชนฐานเงินเดือนอย่างต่ำก็สองหมื่นละ ฉันละเสียดายใบปริญญาของเธอจริงๆลูกหมู
วา นุก ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน พวกเธอไม่ควรมาว่าฉันแบบนี้นะ
อ่ะอ่ะฉันไม่ว่าอะไรเธอก็ได้ ถ้าเธออยากจมปลักกับอาชีพแบบนี้ ก็เชิญเธอทำต่อไปเถอะ
ใช่ แล้วก็ภูมิใจให้มากๆนะกับอาชีพคนกวาดถนน
นี่พวกเธอ ช่วยให้เกียรติอาชีพฉันหน่อยเถอะ ฉันขอร้องล่ะ
ให้เกียรติ พวกฉันคงทำให้ไม่ได้หรอกนะ
แต่ถ้าให้เกลียดพวกฉันพอทำได้อยู่
อย่าขมวดคิ้วอย่างนั้นสิลูกหมู เดี๋ยวไม่สวยนะ
ขอโทษครับ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ คือผมเห็นรถคุณจอดขวางทางไว้ ไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมครับ
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะแล้วคุณล่ะมีอะไรกับพวกเราหรือเปล่า
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณหรอกครับ คือผมนึกว่ารถคุณเสีย ผมเลยจะลงมาช่วย
ไม่มีอะไรก็ดีแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณไปทำธุระของคุณต่อเถอะ
โอเคครับ
แหมลูกหมู พวกฉันแค่หยอกเล่นเองทำหน้าทำตาให้มันดีๆหน่อยสิจ๊ะ รู้ไหมว่าคนทำอาชีพแบบเธอเนี่ยเขาไม่ทำหน้าแบบนี้หรอกนะจ๊ะ
ลูกหมู แกจำไว้เลยนะ ว่าคนอย่างแกไม่มีทางเจริญหรอก
เพราะแค่อาชีพที่แกทำอยู่อ่ะ มันก็ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีมากพอแล้ว
พอได้เลยครับพวกคุณ พวกคุณจะไปพูดดูถูกเขาทำไมครับ
นี่แกยังไม่ใส่หัวไปอีกเหรอ ชอบแส่นักใช่ไหม เรื่องของคนอื่น
ผมยอมให้พวกคุณพูดจาดูถูกเขาไม่ได้หรอกนะครับ เพราะทุกอาชีพก็มีศักดิ์ศรีเท่ากันหมด
แหมเป็นห่วงกันซะด้วยนี่แกมาจีบยายลูกหมูเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะครับคุณ
ไม่ต้องมาโกหกเลย มันก็เห็นเห็นกันอยู่
อ่าฉันไม่อยู่ขวางความรักของพวกแกก็ได้ ไปกันเถอะนุกปล่อยให้พวกไฟต่ำมันคุยกันไปเถอะ
กวาดถนนให้สนุกนะลูกหมู
แล้วก็ขอให้พบรักข้างทางนะจ๊ะ บาย
คุณโอเคใช่ไหมครับ
อ๋อ ฉันโอเคค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณ ยังไงพวกเขาก็ต้องได้รับผลการกระทำของตัวเองแน่นอนครับ
ค่ะ ฉันเข้าใจ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
โอเคครับ
นี่นุกคุณวันเขานัดเราไว้เก้าโมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
แต่นี่มันจะสิบโมงแล้วนะ ทำไมเขายังไม่มาอีกล่ะ
ฉันว่าเขาน่าจะติดธุระละมั้ง นี่มันไอคนเมื่อเช้านี่
ครับ บังเอิญจังเลยนะครับพวกคุณ
แหมเผลอแป๊บเดียวทิ้งยายลูกหมูซะแล้วเหรอ
แล้วนี่แกเข้ามาทำไม หรือว่าแกเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับ ผมทำงานอยู่ที่นี่
แล้วทำหน้าที่เป็นอะไรล่ะ คนขับรถหรือคนส่งพัสดุ
เดี๋ยวพวกคุณก็ได้รู้ครับ ว่าผมทำตำแหน่งอะไร ฮัลโหลครับ คุณวัน สองคนที่มาสมัครงานวันนี้ ผมขอไม่รับพิจารณานะครับ ใช่ครับ คุณโทรบอกเขาได้เลยนะครับ คุณวัน ครับ ขอบคุณมากครับ
แกพูดเพ้อเจ้ออะไรของแก
ใช่ แกรู้จักคุณวันด้วยเหรอ
รู้จักหรือไม่รู้จัก เดี๋ยวพวกคุณก็จะได้รู้แล้วนะครับ
ฮัลโหลค่ะ คุณวัน อะไรนะคะ ขอยกเลิกการสัมภาษณ์
อะไรนะวา
ไม่ได้นะคะคุณวัน หนูกับเพื่อนมาถึงที่แล้วนะคะ คุณวัน คุณวัน โอ๊ย นี่แกเป็นใครกันแน่เนี่ย ทำไมถึงสั่งคุณวันได้
หรือว่า แกเป็น
ใช่ครับ ผมเป็นประธานบริษัทนี้
ท่านประธานครับพวกพวกเราขอโทษนะครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ใช่ใช่ค่ะท่านประธาน พวกเราจบสูงนะคะ ไม่ลองสัมภาษณ์พวกเราหน่อยเหรอคะ
นี่พวกคุณยังกล้าพูดอีกเหรอ ไม่ว่าพวกคุณจะจบสูงขนาดไหนแต่ถ้านิสัยของพวกคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ ใบปริญญาของพวกคุณมันก็แค่กระดาษใบหนึ่งเท่านั้นแหละครับ เชิญพวกคุณสองคน ไปสมัครงานที่อื่นเถอะนะครับ เพราะบริษัทผมไม่ต้องการคนที่จบสูงแต่ อี คิว ต่ำแบบพวกคุณ
ว้าแล้วเราจะทำไงกันดีอ่ะ
ก็ไปสิ จะอยู่ให้ขายขี้หน้าหรือไง เก็บของ
ยังหายากๆอียู่
อย่าได้ม ที่ยืนขอให้
แล้วไปสมัครงานที่อื่นเขาจะรับเราไหมเนี่ย
โอ๊ย เดี๋ยวค่อยพูดได้ไหมได้ยินฉันเจ็บคออยู่แล้ว
ไป คำสาปแช่งร้ายร้าย
เธอนั่นแหละวะ
ขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอ
คนที่เอาแต่ดูถูกคนอื่น มันไม่มีวันเจริญจริงๆ